ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเรามากันอยู่ในช่วงเช้านะครับเช้า 10 โมง 11 โมงช่วงนี้นะฮะ เรามาอยู่กับมีโอของผมเองในวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสเต็ปมีโอนะครับกูเปลี่ยนอีกแล้วจากทีแรกกูเพิ่งจะลง59ไว้ใช่ไหมจากที่แรกเป็น58ลงไป59ตอนนี้59มันท้ายพายุนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสเต็ปมันให้กลายเป็น ท้ายภาระนะฮะ ท้ายพายุดีๆไม่ชอบชอบท้ายภาระโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นเจ้านี่นะครับเจ้านี่คือลูก CBR นะครับเป็นลูก CBR ขนาดมิลก็60กว่ามิลนะครับก็ไปหากันว่ากว่านะเท่าไหร่ นะครับมันก็ต้องมีอะไรหมกๆกันบ้างนะฮะ4จังหวะเนี่ย4จังหวะเนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากมากเลยนะมันยากกว่า2จังหวะมากเลยนะเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะพอเราทำอะไรให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยให้ลูกมันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องขยายวาล์วตามเว้ยวาล์วต้องตามแคมต้องมาท่อต้องมีนะครับมันยุ่งยากมากซึ่ง4จังหวะเนี่ยแม่งหมดเกือบครึ่งหมื่นเลยนะถ้าทำจริงๆเนี่ยนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำบ้าบอขนาดนั้นนะครับก็ทำเท่าที่ทำได้ตอนนี้ ผมต้องขยายคอท่อนะครับตอนนี้คอท่อผมอยู่26มิลผมจะขยายให้เป็น28มิลนะครับเนื่องจากว่าลูก CB เนี่ยมันน่าจะรับ25มิลไม่ได้มันน่าจะแบบอั้นเกินไปนะครับก็ต้องทำท่อใหม่ ที่แรกจะซื้อท่อสูตรแหละแต่แบบ ท่อสูตรแม่งก็ดูแบบดูเป็นรถทำเกินไปไงเดี๋ยวเราจะเอาท่อใบเนี่ยท่อที่ผมใส่อยู่เนี่ยยืนพื้นแล้วก็ไปทำคอไปอะไรมันนะครับ สี่จังหวะเนี่ยจะว่าทำง่ายมันก็ทำง่ายนะเว้ยจะว่าง่ายมันง่ายนะคือแบบเราสามารถทำให้มันแรงด้วยตัวเองได้อะแบบว่าคนไม่ต้องเป็นช่างก็ทำได้อะ ประมาณว่าเราแค่มีความรู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยแม่งควรจะทำยังไง ให้มัน balance กับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแค่เราทำตรงนี้เป็นปุ๊บนะเว้ยเราไม่ต้องงอช่างเลย ก็อันนี้นะครับยิ่งลูกใหญ่ท่อก็ต้องยิ่งขยายตามทีเนี้ยท่อขยายแม่งก็มีสูตรท่อนะมันมีสูตรท่อแบบสูตรมาตรฐานน่ะอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบดีมากสูตรท่อมาตรฐานมันจะมีประมาณ คอ26 28 32นะครับมันเป็นสูตรมาตรฐานที่แบบมึงจะเลือกอะไรมาใส่ก็ได้วิ่งไม่วิ่งก็เลือกขึ้นอยู่กับคนเลือกด้วยว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะดีมากนะครับโอเคท่านผู้ชมใส่ลูกขนาดนี้นะครับลูก CBR ขนาดนี้ ออกหลังขนาดนี้แน่นอนครับมันต้องคว้านแข็งของผมคว้านไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเอา59ออกเราจะใส่เจ้าลูกนี้เข้าไปก็ยังไม่ได้ตัดประเก็นนะประเก็นเนี่ยผมต้องตัดนะประเก็นตีนเสื้อเนี่ยผมต้องตัดเอง อันเนี้ยคือท้ายพายุอันเนี้ยคือท้ายภาระ ขนาดลูกนะครับใหญ่มาก ก็จริงๆก็ไม่ได้กะจะเอาแรงอะไรมากมายนะท่านผู้ชมคือผมอยากได้อารมณ์แบบบิดแล้วมันลอยอ่ะซึ่ง59ผมเห็นบางคนทำอ่ะมันทำลอยจริงเว้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างผมคิดว่ามันต้องทำเยอะมากๆแน่ๆเลยมากๆอ่ะคือแบบประมาณว่าถ้ามึงจะทำให้บิดลอยในลูก59อ่ะสู้มึงลงลูก60ขึ้นดีกว่ามึงลงลูก60ขึ้นอ่ะยังไงมันก็บิดลอยเว้ยโดยที่ว่าคุณไม่ต้องมาตามข้างไม่ต้องมาตามเฟืองท้ายถ้าสมมุติว่าอยากได้แค่แบบอารมณ์ต้นนะต้นแบบบิดลอยบิดลอยเงี้ยแนะนำว่าให้ทำลูกใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราทำลูกเล็กเนี่ยเราต้องมาไล่หา แต่มันใช้งานทนกว่าเว้ยลูกเล็กอ่ะมันใช้งานทนกว่าแต่ก็อีกนายแหละมัน ก็อยู่ที่คนขี่ด้วยนะครับคนขี่คนใช้งานด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าลูกเนี่ยมันจะอยู่กับผมได้นานเท่าไหร่ <laughs> นะครับขนาดปอกก็แบบบางแล้วบางแล้วผมถามโรงกลึงเขาบอกไม่แนะนำให้คว้านใหม่ นะครับถ้าลูกเนี่ยไซส์เนี่ยมันพังไม่แนะนำให้คว้านละให้แบบตีปอกใหม่ไปเลยหาเสื้อตีปอกใหม่นะครับเขาว่าอย่างนั้น มาเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยข้างในนี้กันนะฮะ อันนี้เป็นประเก็นนะครับงาน CN มือ ขาดไรสัตว์ อันนี้ก็ผมตัดเองนะซื้อแผ่นประเก็นมาแล้วมาตัดเองนะครับ ไอ้เหี้ยกรอบหมดแล้ว อันนี้ประเก็นนี่ก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่รถยนต์นะฮะอันนี้ผมซื้อร้านอะไหล่รถยนต์ ก็พวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรก็ยังวิ่งขึ้นดีปกตินะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะทำการ โอเคนะไม่เห็นหน้าผมไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ ก่อนที่เราจะทำการใส่ลูกสูบนะครับขนาดที่มันมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรก็ตามนะฮะ ให้เราทำการเอาเสื้อนะครับเสื้อที่เราทำมาเนี่ยยัดเข้าไปก่อน อ๋อไอสัตว์ว่าติดอะไรมันติดไอตัวนี้ผมลืมเอาออก ปอกเจ้าตัวนี้อยู่ประมาณประมาณ69 มิลนะครับ ไอสัตว์ก็ติดแม่งก็ติดไอเหี้ยกูก็หลอนไปหมด แบบทำงานไม่ค่อยรอบคอบเลยอย่างว่าท่านผู้ชมอันนี้คือแบบผมเพิ่งตื่นนะฮะ ตื่น9 โมง 10 โมงเนี่ยกูตื่นสาย กูตื่นแล้วกูก็มาทำรถเนี่ย ใช่ รถลูกค้ามีนะเว้ย เห็นไหม VR สีแดงนะครับคือคลิปต่อๆไปที่เราจะกำลังจะทำนะฮะแต่ว่า ตอนนี้เอารถกูก่อนเพราะรถกูต้องวิ่งอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะคันนี้ประมาณว่าเชิงว่าจัดสภาพนะครับจัดสภาพใหม่จากสีแดงจะกลายเป็นสีดำแล้วก็ทำสีโครงนะฮะทำสีโครงแล้วก็คว้านเสื้อแต่ทีเนี้ยผมมีปัญหากับเจ้าคันนี้เว้ย เนื่องจากว่าเสื้อมันเป็นไซส์300มาแล้วทีนี้ผมไปประกาศหาในกลุ่มท่านผู้ชมรู้ไหมผมเจออะไรสิ่งที่กูเจอในกลุ่มเว้ยคือกูถามโพสถามไปว่าใครมีเสื้อ VR ไซส์100ไซส์100ไม่เกินไซส์200เพราะว่าเจ้าของของรถคันนี้เขาจะเอาไปออกทริปประมาณนั้นนะครับ ก็ผมก็ต้องหาไซส์เล็กๆซึ่งคันนี้มันเป็นไซส์300แล้วพอมันพังมันคว้านไม่ได้ ทีนี้เว้ยกูก็ไปโพสหาในกลุ่มอย่างที่ผมบอกไปมันมีคนเสนอเสื้อมาเสื้อ VR 3JF น่าจะ10นี่แหละ ไซส์เท่าไหร่วะไซส์50หรือไซส์75แหละถ้าผู้ชมรู้ว่ามันขายเท่าไหร่ ขาย 2,500 กูเลิกหาเลยกูเลิกหากูเลิกความคิดที่จะหาเสื้อ VR อีกต่อไปเลยครับ 2,500 ถ้าผู้ชมคิดดูไซส์50หรือ75นั่นแหละ 2,500 เว้ยคือแบบกูเลิกเลยกูไม่หาเลยกูไม่โพสหากลุ่มไหนเลยกูโพสกลุ่มเดียวคือจบ แล้วทีนี้ผมไปปิ๊งไอเดียไปคุยกับโรงกลึงที่หนึ่ง เขาบอกว่าเขาสามารถตีปอกเสื้อให้ผมได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยอยากเอาเสื้อไปตีปอกนะเพราะว่าบางทีเขาตีมามันไม่ดีใช่ป่ะมันตีมาไม่ดีปุ๊บมันตีเบี้ยวปุ๊บเราก็ต้องมาแก้งานแล้วก็วิ่งไม่ออกแล้วก็ร้อนแต่ทีเนี้ยโรงกลึงที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำมานานพอสมควรเว้ยเขาทำรุ่นพวกนี้มาก่อนผมก็เลยว่าเฮ้ยน่าลองว่ะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วย มันถามว่าแพงไหมมันก็อยู่ในเกรดที่รับได้เว้ยแต่ว่ามันก็ถูกกว่ากูไปซื้อเสื้อ 2,500 แล้วกูก็ไม่รู้สภาพไหนด้วยไงจริงป่ะอย่างน้อยเราก็ได้ปอกใหม่ลูกใหม่อะไรเงี้ยยังดีกว่าใช่ไหม ก็ราคามันอาจจะถ้าทำเบ็ดเสร็จนะทำเบ็ดเสร็จแล้วมันก็อาจจะไล่ๆเลี่ยกันแหละแต่ว่ามันถูกกว่านะครับถูกกว่าแล้วก็แบบเราได้ชัวร์กว่าได้เห็นงานได้อะไรด้วย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูคลิปหน้าของคลิปหน้านะเดี๋ยวผมพาไปดูการตีปอกของโรงกลึงนะครับคือไม่ได้พาไปแบบไปสอดส่องถึงขนาดนะเพราะว่างานมันต้องทิ้งไว้เว้ยแล้วโรงกลึงเขางานค่อนข้างจะยุ่ง เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูว่าโรงกลึงที่ไหนแล้วก็งานออกมาเป็นแบบไหนนะครับทีนี้เรามาต่อเรื่องมีโอเราดีกว่าไอ้พวกเนี้ยท่านผู้ชมมันไม่เหมือน2จังหวะเว้ยที่ว่าแบบ มึงแข้งมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนี้หรอวะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดเท่า2จังหวะไอ้พวกนี้แข้งมันเล็กครับ โอเคท่านผู้ชมนี่ใส่ได้นะฮะใส่ได้แต่ทีเนี้ยผมได้เสื้อเจ้าตัวนี้มาเนี่ยมันเป็น ชักยาวประเก็นมันหนาประมาณเนี้ยผมว่ามันน่าจะชักประมาณสัก5สัก9นะครับทีนี้ผมก็บอกให้โรงกลึงเขาตัดปอกให้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเอาหัวไปมองว่า ปอกมันชนกับ ข้อเหวี่ยงไหมนะครับ ปอกตีนปอกนะครับ นี่ตีนปอกตรงนี้ ไอสัตว์ออกมาสิ นี่ตีนปอกตรงนี้นะครับ พอดีกับเจ้า ข้อเหวี่ยงตัวนี้โอเคแปลว่ามันใช้ได้มันไม่ชนก็ถือว่าใช้ได้ที่แรกมันยาวขนาดนี้ เพราะมันใส่ชักยาวไง ตีนปอกมันเลยยาวทีนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาใส่ลูกลงไปนะครับการใส่ลูก4จังหวะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะเอาจริงๆคือแบบมันไม่ไปทางไหนสักทางอ่ะมันไม่ไปทางง่ายไม่ไปทางยากมันจะออกไปทางลำบากซะมากกว่านะครับ เนี่ยท่านผู้ชมประเก็นเดิมเห็นปะ เนี่ยมันเป็นเศษซากประเก็นนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ปุ๊บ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  นี่สมมติมันอยู่อย่างนี้เห็นไหมประเก็นเดิมไม่สามารถใส่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เพราะปอกมันใหญ่มากอันนี้ปอก69มิลนะครับปอกนอกเนี่ย69ผมก็คว้านข้างในเนี่ยประมาณ71 7 71 72นี่แหละเพราะว่าตอนนั้นผมมีเสื้อลูก66นะครับ แล้วก็มาคว้านใส่ตรงเนี้ยแล้วนี้ตาน้ำมันเครื่องขาดนะฮะแต่ว่ายังใช้ได้ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดประเก็นก่อนนะหลังจากผมไปนั่งตัดประเก็นนะครับนี่คือประเก็นที่ผมตัดเองพอดีกับปอกเป๊ะๆเลยนะครับและทีนี้เราก็ทำการชโลมน้ำมันนะจะเป็นน้ำมันเครื่องนะหรือจะเป็นโอโตลุปก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับมีอันไหนก็ใส่อันนั้นเข้าไป แล้วอันนี้ลูกสูบนะครับก็ทำการชโลมน้ำมันไปแล้วทีเนี้ยมันมีวิธีการใส่อยู่2แบบเว้ยคือ1อ่ะเราใส่อันนี้เข้าไปก่อนใช่ไหมใส่เข้าไปก่อนกับ2เราใส่กับรถ นะครับก็จะมีความยุ่งยากที่ต่างกันพอสมควรเดี๋ยว ผมจะลอง ใส่กับรถนะครับเจ้านี่เป็นลูก CB สลัก15มิลนะครับเป็นข้อดีของลูก CB คือมันเป็นสลัก15มันไม่ต้องแปลงบูชสลักซึ่งการแปลงบูชสลักเนี่ย มันจะทำให้การใช้งานของบูชนะครับอายุการใช้งานของบูชอ่ะมัน สึกเร็วนะครับบูทมันจะสึกเร็วทีนี้การที่เราไม่ใส่บูทเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องกลัวเรื่องบูทสึกไงพอบูทสึกเนี่ยมันก็จะเกิดการคอนขึ้นมาเว้ยกึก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 นั่นนะครับนั่นคือข้อเสียของการใส่บูทแต่ว่าบางคนอาจใช้ทนอันนั้นก็แล้วแต่เขาผมก็ใช้ทนแต่ว่าแค่บอกว่ามันสู้สลักเพียวๆไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาใส่เข้าไปเลยดีกว่า แบบเอาจริงๆคือกูก็ยังทำไม่เซียนหรอก ขอตัดตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการใส่เสื้อลงไปแล้วนะครับเราต่อมาเลยเราก็จะมาใส่ฝา นะครับฝาก็วาล์วก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นวาล์ว3 29 29หรือประมาณ30แหละ30 34ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยอันนี้มีปัญหาคือตรงนี้มันรูดนะ ตรงนี้มันรูดนะครับมันหายไปเลยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวผมไปยึดฝาตัวนี้ก่อนในส่วนของเจ้าฝาตัวเนี้ยผมกลัว แคมแบบว่าแคมกระเดื่องวาล์วนะครับกลัวกระเดื่องวาล์วชนตรงนี้จังเลย เดี๋ยวประกอบไปแล้วมาดูกันว่ามันจะชนหรือเปล่านะกูต้องอย่างเงี้ยคือแบบตอนแรกๆไม่เช็คนะไปเช็คอีกทีก็คือตอนใส่ไปเลย กูจะเป็นอย่างนี้นะครับอ๋ออีกอย่างท่านผู้ชม2ตัวนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้จะมีบูทด้วยนะ นี่มันจะมีบูทหน้าตาแบบนี้นะครับให้ใส่ไปอย่างนี้ ผมยังไม่ใส่คาบูไม่ใส่อะไรนะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ติดเครื่องนะแค่ว่า ลองให้เครื่องมันหมุนนะฮะ ดูว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อันนี้มันจะมี mark ท่านผู้ชม mark ตรงนี้ให้ตรงกับขีดตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับมันไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะหรอก แค่ตรงมากที่สุดก็พอ อ่ะสักประมาณนี้ได้อยู่ โซ่ผมมันจะหย่อนๆนะเพราะผมไม่ได้ตั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาลองบิดกุญแจสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะมีเสียงอะไรพิลึกพิลึกออกมาหรือเปล่านะ มีเสียงจริงๆด้วย ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเสียงเจ้าตัวนี้นะท่านผู้ชม แต่เหมือนว่ามันไม่ได้ชนนะแต่ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ มันมีเสียงพิลึกพิลึกอยู่หรือว่าเสียงท่อไอเสียวะ เสียงโซ่เหรอ เสียงอะไรวะ อ๋อกูรู้แล้วเสียงอะไร พัดลมมันขูดกับชุดสีนะครับมันขูดกับชิ้นดำ เสียงเหมือนโซ่ราวลิ้นมันหย่อนเกินไปไหมท่านผู้ชม ผมฟังเหมือนเสียงมันหย่อนนะครับ เหมือนมันหย่อนเกินอะ ว่ามันไม่เกินหรอกว่ามันหย่อนเลยแหละเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะหย่อนนะหรือผมคิดไปเองวะทีแรกอะใส่59ไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวลองใส่ตัวตั้งโซ่เข้าไปดูนะครับนี่มันเป็นน่าจะเป็นของนูโวหรือไงแหละไปบอกที่ร้านเขาเอาตัวตั้งโซ่แล้วเขาหยิบตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้มันสามารถตั้งมันเป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินี่แหละ มันจะมีสปริงอยู่ข้างในผมถอดออกเห็นไหมมันจะยุบลงไปได้หรือว่ามันชนวาล์วนี่ผมไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ ผมใส่ตัวตั้งโซ่เข้าไปแล้วทีนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ เหมือนเสียงโซ่จริงๆด้วยท่านผู้ชม โซ่มันหย่อนนะครับคิดว่าโซ่มันหย่อนค่อนข้างจะเยอะ ต้องลองประเก็นเพิ่มเปล่าวะเพราะว่าผมว่าเสื้อตัวเนี้ยมันต่ำนะครับมันค่อนข้างจะต่ำ ผมต้องไปหาประเก็นมาลองนะเนี่ยถ้าไม่ลองประเก็นผมคิดว่ามันหย่อนแล้วมันจะเกิดเสียงดังมากนะครับหรือว่าอาจจะร้ายแรงถึงขนาดโซ่ราวลิ้นหลุดเลยก็มี ก็คือกูต้องรื้อเสื้อฝานะครับเห็นไหม โซ่มันค่อนข้างจะหย่อนมากนะครับ หย่อนเลยแหละมันหย่อนเลยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปหาประเก็นแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ท่านผู้ชมผมได้ทำการลองประเก็นมิเนียมไป1แผ่นนะครับ เห็นกันอยู่นะประเก็นมิเนียมนะครับ1ประเก็นมิเนียม1แผ่น1มิลนะครับ1แผ่น1มิลพอดีเป๊ะๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเสียงจะหายไหมผมว่าโซ่มันก็ยังหย่อนอยู่นะครับเห็นไหมนี่ไม่ได้ใส่ตัวดันโซ่นะ เดี๋ยวใส่ไปด้วยก็ได้เดี๋ยวใส่ตัวดันโซ่เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ตัวดันโซ่ราวลิ้นไปแล้วรู้สึกว่าโซ่จะตึงมากนะครับใช้คำว่ามากเลย ลองไปมิลนึงเห็นไหมถ้าเทียบกับเมื่อกี้นะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหมครับเห็นไหมโซ่มันไม่หย่อนเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า อ๋อเสียงเงียบกริบเลย โอเคนะครับแสดงว่าเสียงเมื่อกี้มันเกิดจากโซ่ราวลิ้นที่หย่อนเกินไปผมไม่รู้นะว่าไอเสื้อตัวเนี้ยมันปาดหัวเสื้อมามิลนึงหรือเปล่าแต่ผมไปเจอนี่ท่านผู้ชม นี่ว่าท่านผู้ชมสิ่งที่ผมเจอนะครับ ผมเจอในฝาเจ้าตัวเนี้ย นี่คือสิ่งที่ผมไปเจอ แกะมาแล้วเจอเนี่ย ประเก็นฝานะครับประเก็นฝามีทั้งทองแดงแล้วก็มีทั้งมิเนียมทั้งหมด3แผ่น3แผ่นเนี่ยรวมเป็นมิลนึงพอดีเลยผมว่าแล้วมันรวมเป็นมิลนึงเว้ย ผมก็เลยไปรอประเก็นตีนเสื้อเป็นมิลนึงนะครับ ก็โซ่ราวลิ้นก็ตึงขึ้นเยอะนะฮะตึงปกติเลยไม่มีเสียงอะไรละ ผมก็งงเว้ยว่ามันลองมาทำไมเนี่ย ผมงงมากเลยว่ามันลองมาทำไมแล้วท่านผู้ชมดูนี่ เนี่ยอันเนี้ยคือประเก็นตึกเว้ยมันคือประเก็นตึกที่มันติดมากับเสื้อฝาตัวเนี่ยมันใส่เป็นรถชักยาวเว้ยมันน่าจะใส่ก้านเทหน้าหรืออะไรมาเนี่ยแหละ แต่ขนาดเนี้ยไม่ถึงชัก14น่าจะสักประมาณชัก5ชัก5ชัก9นะครับไม่น่าเกิน10หรอกเพราะว่าก้าน2จังหวะมันยาวไง นะครับมันใส่เจ้าตัวนี้มาแล้วทีเนี้ยแม่งลองประเก็นฝามาเว้ยกูก็ไม่เข้าใจทำไมมึงไม่เอาประเก็นเนี้ยทำตัวเนี้ยใช่ไหมแล้วก็เพิ่มไปอีกมิลนึงแม่งก็จบแล้วแม่งเสือกไปลองประเก็นฝาแต่ว่ามันอาจจะแบบ สีกว่าอาจจะลื้อยากไงอาจจะขี้เกียจนะครับถามว่าเงี้ยแม่งมีผลอะไรไหมผมว่ามันก็พอๆกับที่เราลองตีนแหละเราลองตีนเสื้อแหละแต่ว่ามันสะดวกไงมันสะดวกมันง่ายกว่าเว้ยแต่ ใช้คำว่าแต่กำลังอัดนะครับโอกาสที่กำลังอัดจะแลบออกอ่ะมันเยอะ เยอะมากนะครับใช้คำว่าเยอะมากเพราะประเก็นอ่ะประเก็นมันหลายแผ่นเกินเห็นไหม แล้วโอกาสที่มันจะสนิทอ่ะมันน้อยนะครับโอกาสสนิทมันน้อยโอกาสถ่างมันเยอะกว่า เพราะมันหลายแผ่นนะท่านผู้ชมดูแต่ละแผ่นดิ ดูท่าพึ่งพาได้ทั้งนั้นเลยเห็นไหม นะครับแม่งลองมาอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันตัดอะไรมาหรือเปล่านะครับก็โอเคอันนี้ของผมเป็นอันปกติแล้วเดี๋ยวผมจะขอเซตนู่นเซตนี่นิดหนึ่งนะครับในส่วนของหัวเทียนเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้คือที่ผมได้มาเนี่ย คือมันเป็นหัวเทียนโซนิกนะครับเกลียวยาวถามว่าทำไมต้องใช้เกลียวยาวใช้เกลียวเดิมได้ไหมกูตอบเลยว่ามันไม่ได้เว้ยอันนี้คือกูไม่ได้ทำนะแต่คิดว่ามันต้องไม่ได้ 100% เว้ยเพราะอะไรเพราะลูก60อ่ะกำลังอัดมันเยอะเว้ยกำลังอัดมันเยอะแล้วเกลียวหัวเทียนมีโอใช่ไหมมีโอฟิโดมันก็มีอยู่นิดเดียว ไม่แค่ครึ่งเดียวของอันนี้เองมั้งเนี่ยมันก็เสริมมาแค่เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้าใครทำ ก็แนะนำให้ทำเกลียวหัวเทียนด้วยนะครับอย่าเพิ่งไป save งบตรงนั้นเยอะนะ save งบเกลียวหัวเทียนมันทำมันก็ไม่กี่บาทหรอก 200-300 นะครับชมมาเดี๋ยวตอนนี้เรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับสตาร์ทแบบไม่ใส่ท่อนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดูนู่นดูนี่อยู่ดีและอีกอย่าง ตรงนี้มันก็เสีย <laughs> ดีๆทั้งนั้นที่กูได้มา กูลืมใส่อะไรเปล่าวะ ว่ะเดี๋ยว เราต้องดูไฟที่หัวเทียนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไฟออกไฟออก ยัดเข้ดังแป๊ะเลย เฮียไฟมันก็ออกอยู่นะอาจจะเป็นเพราะน้ำมันเครื่องค้างหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ อุ้ยแม่งดูดโคตรแรงน้ำมันโคตรเยอะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นควันเห็นไอน้ำมันที่มันพ่นออกมาไหมครับ เยอะมากนะ ไหนนะ แต่แม่งสตาร์ทไม่ติดว่ะไฟมาน้ำมันมาไม่ติดนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ๊ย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 โอเคนะครับเอาไปว่ามันติดปกติทีนี้เราก็ได้เลิกประกอบแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นปากฝาไหม เห็นปากท่อไอเสียใช่ไหมครับเห็นปากไอเสียหน้าฝั่งไอเสีย ผมเจาะหลุมก๊อฟนะครับได้ทำการเจาะหลุมก๊อฟลงไป ฝั่งไอเสียทีแรกถ้าเป็นตัวนี้59กูไปไหนโอเคเอาไปว่าตัว59อ่ะ ตัว59ผมเจาะฝั่ง ID นะครับไม่ work มันประมาณว่าน้ำมันเข้าไปค้างตรงนี้เยอะพอมันเข้าไปค้างเยอะเนี่ยบางทีมันทำให้รอบค้างนะครับหรือว่า เกิดอาการสวิงขึ้นมาเพราะน้ำมันที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเยอะแล้วนึกจะลงก็ลงอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ผมมาย้ายไว้ฝั่งไอเสียนะครับมันก็ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นหรอกมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะฝั่งไอเสียเนี่ยเพียงแค่ว่าผมอาศัยหลักการหลุมก๊อฟที่ว่าเวลาน้ำมันหนาใช่ไหมน้ำมันหนาแบบเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในคอตรงนี้เว้ยเพื่อให้ท่อมันยิงแค่นั้น <laughs> กูทำเพื่อให้ท่อมันยิงนะครับให้ท่อมันยิงแบบปุ้งปังปุ้งปังเวลาผ่อนกันเร่งเพราะว่าน้ำมันที่มันเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยมันจะลงคอท่อใช่ป่ะยิ่งเยอะไฟก็ยิ่งออกเยอะแล้วก็ยิ่งยิงแรงนะครับทีนี้ก็อาศัยมาไว้ตรงนี้ เป็นกระบวนการธรรมชาติ กระบวนการธรรมชาติของเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องไปใส่กล่องยิงกล่องอะไรก็จูนน้ำมันหนาไว้หน่อยๆนะฮะแล้วพอผ่อนคันเร่งในรอบสูงปุ๊บมันก็ยิงปุ๊บปังปุ๊บปังเลยนะ